โทษทีเพื่อน ยิงเลยให้แบกเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม โทษทีนะครับโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมาตัวมา
คนมาจะเข้าครับ
หลังหลังหลังตัวมาเนาะ
มาจะเข้ามาจะเข้ามาจะเข้า เนี่ยได้ของคราวนี้เนี่ยยิงมาให้ตาย
โอ้ยิงไม่ทันเลยดิ ระยะมันไกลเลย
อย่าให้มันขึ้นมาก่อนดิ มันไม่ขึ้นมาก็ปล่อยมันไป
โทษทีเพื่อน หลังตึงๆด้วยช่วงนี้ ที่เข้าเวร
ผมถามน้องปิ๊กมีเพื่อนเปล่า
ฮะ
น้องปิ๊กมีเพื่อนเปล่า
นี่ กูจะฟ้องเมียมึง
เมียกูเนี่ยเพื่อนกู
โอ้ กูจะฟ้องเมียมึงกูรู้เมียมึงที่ไหนนะอยู่ท้อง
เพื่อนกูไม่ใช่เมีย
มันไม่ เอ้า
เพื่อนกูไม่ใช่เมียกู
โอเคกูว่าเสียงด้วยนะ
เออมึงอัดไปเถอะเพื่อนกู
เออเออแต่
กูบอก แล้วเพื่อนกัน กูบอกบอกเป็นเป็นเพื่อนกันนะมันนะและเป็นเมียไม่ได้เรื่องไม่มัน
แต่แต่มึงอะตามใจมึง
ไปเที่ยวร้านเหล้ามั้งวันเนี้ย
ไอ้หน่า
ร้านอ่างทองร้านรักน้ำอะไรเนี่ยข้อกูไป
อ๋อ มึงไปเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ใช่มันไปมันข้อกูไปว่าไปเถอะกูไม่ไปหรอก
บ้ายังไงข้อเดียวไม่มีผัวไป ตัวตีนนี่ไง
กูขี้เกียจไป
โอเค
ถ้ามันมีพวกไม่กูจะได้มีเมียใหม่มั้ง
เออเนี่ย
จบเจ้าไม่เล้าหรือแต่จะไปเล้าหรือทำไม
ไม่แม่เลย
ครับ
เออ
คอมเมนต์
ถ้ามันมีพวกไม่กูก็มีเมียใหม่
ใช่
โอ้ยผู้หญิงคนเดียวในโลกนี้ไหน
ของก็สวยเลยเออก็สวยเลยเออถ้ากูไปด้วยนี่ว่า เออคนก็สวยเลย
ไอ้บ้านนี่รถเหี้ยอะไรขึ้นมานู่น ทักเฟซมาแล้ว มันบู๊ไปอะไรเลยวะเพื่อนก็เก็บของไม่ได้
อุ้ย มีทนายน่ายิงไปแม่
เออถ้ามีทนายในเรื่องหัวสบายเนี่ย
เย็นเพื่อนเราขอโทษ ตึงตึงตึง เป็นเรื่องธรรมดาพอแล้วเว้ยเดี๋ยวแรงตกว่ะ
เออ แรงกูให้กูเล่นกูคนเดียวก็ได้
ไก่
แรงกูเล่นกับเมียกู
เดี๋ยวมึงดูนี่เดี๋ยวมึงดูเบอร์หนึ่งเบอร์สี่เล่นดิเปียวอยู่เปียวอยู่จัดได้อยู่ ผมเจอคุณล่างพอแล้ว
กูก็ดันได้ดันเมียกูอ่ะ
เนี่ยแล้วบอกไม่มีเมียเอ้ยยังไงเนี่ย
มึงมีให้กูดันปะล่ะ ก็แบบตู้ใหญ่ๆนะ
แม่แม่ แม่
ไอ้เสียงใครบีบแกวะ
มี
นู่นไอ้ปืนนู่นไอ้ปืนท้องท้องอะสายมือ
ใช่ไหม แม่ตามองมานี่
ผมก็บอกคู่เลย
เออ
นี่นี่ปืนนี่ปืนเนี่ยปืนเนี่ยปืนยาวเนี่ยนาน เหลือสิบแปดเหลือสิบแปดตัวแล้วว่ะให้เหลือตัวสุดท้ายเลย ค่อยๆใต้วงเข้าไป ยาไม่มีเลย
แสดงแสดงว่า ลงแรงบ่อย บอกบอก
เห็นไหมใครเปิดในกล้องเนี่ย
นี่มันเดือดไงเราก็เขาอยากเล่น
กล้องซ้ายมือเป็นคนเปิดอย่าง
ไปทันแล้ว
โอ้อยู่กลางแจ้งแล้ววอไม่มี อ๋อนึกว่ามีไอ้วอ ไม่ได้มีสำคัญเลย
เพื่อนอะไรเพื่อน
เลือดไม่มี ธรรมดาไง
ดาวดาวก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูสองคนสีมือเนี่ยดูสีมือเขาเนี่ย เฮ้ยลบสี่เอง
ธรรมดาไม่ต้องใส่ไข่
เออดูธรรมดาดู เอาน้ำตาเยอะๆ
แล้ว เข้าไปหาพี่มาอย่าง
ยังเลย ครับ เพื่อน เรื่องกูลืมเปลี่ยนสกิน
หมดตี้ครับหมดตี้
ยิงกันอยู่ แค่แม่เป็นน้องกันนะ มีข้าวกันด้วย มี
ความพี่โกมาหากูอะ
แต่จบที่เลยพี่เอ้ย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น ไปเล่นไปเล่นบ้าง
ฮะ
มาเล่นมาเล่น
โอ้โหมันนี่
มีใครเล่นไหม
ยินยาก
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยผมเล่น
ยินยาก ตามเตือน มามีเล่าตาลาย น้ำมันน้ำมันกูเมา
เฮ้ยตัวที่มันตายมันออกไปมันดูกูว่ะ
ใคร
ไอ้คนที่กูยิงตายเดี๋ยวกูเต้นโชว์มันก่อน
เออเออ
ดู เจอแล้วพุ่งเข้าไป
อาจจะ โอ้ยโอ้โหก็ล่างตก เนี่ย เลย เลยมาเนี่ย เองหนู ค่า
ได้กระเป๋ายังได้กระเป๋ายัง
อะไรวะเพื่อน
กระเป๋าได้ยัง
ฮะ
กระเป๋าได้ยัง
เอาที่ไหนเดี๋ยวกูทำงานอยู่
ไอ้เหี้ยมากระเป๋ากระเป๋ายัง
ยังยัง
ที่ข้างบนทั้งนั้นมีในในนั้นไม่มี
ที่เลย
ไอ้เหี้ยมากกระเป๋ายังทำงาน
อยู่ ได้ยังเลย
บ้า เก็บตังค์ยังพอไปเที่ยวกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตั้มมันที่ สิบแปดสิบเก้าที่
ฮะ
สิบเก้าที่เก้า
สิบเก้าอะไร
สิบแปดสิบเก้าไปเที่ยวทะเลเปล่า
กูเพิ่งไปทะเลมาเมื่อนี่เนี่ยมึงดูในเฟซกู
เดี๋ยวกูบอกอีกที
กูเพิ่งไปมาเมื่อเมื่อเมื่อกี่วันนี้เมื่อวันหยุดเดี๋ยวเมื่อ
ไม่เคย
นั่นกูจะไปงานเนี่ย
เที่ยวจะไปที่ ไหนมันไหน
ไม่ใช่กูจะไปงานไปป่ะ
ไปดิกูแปลกกูชอบเที่ยวอยู่แล้วเล็กบุ๊บบุ๊บ
เอากู กู
จะไปนอนแช่ทะเลหน่อย
ไม่ไปแล้ว
ดูว่ารู้ยังไงไหนเดี๋ยวกูทีไปได้ครับ
มันจะไปเที่ยวแพการกัน
มันยาก ต่อไปมีคู่กันเลยกูคนเดียวคือกู
ก็ไปที่โล่งเลย
กูชวนชวนไป
ไม่ไปที่โล่ง
ชวน ไปก็ไม่ยอม
ไม่ไปน้องติ๊กชิโร่เหรอ
ขอ ถึงไหน กู ไอ้ ลงลง พอตอนแรกไม่เจอใครเลย พอเล่นน้ำเจ็บ เดี๋ยวต้องไปคู่คนหนึ่งไอ้ตั้มเล่นเก่งเล่นดี
ฮะ
ไป คน ดี กูว่าติดได้ เอ้ยเพื่อนตะขบสาม มีใครบ้าง
มาว่ากูไม่มีพวก
เพื่อนสามตะขบหก
เก็บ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 มาให้พี่ตาย
มาเลย มาเตอร์ใต้ เจอมาใต้มองเรียกเลยนะกูมีลำโพง
ของ
ใต้มองไม่ทันเลยก็ดูที่เจอปืนนี้เข้าไปอ่ะ
ใจ ยอดฝีมือโคตรเลยล่ะ
พวก
มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่แบกอะ เอ้ยแต่กูมั่นใจเบอร์หนึ่งเอาหนึ่งเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่
ใช่มีตะโขบแล้วขอตะโขบอันหนึ่ง
ครับมา ยังไม่
มีว่า เอาเปล่า
เฮ้ยมีตัวมีตัวเพื่อน ตัวมี
ไง
ตัวมี
บ้าบ้าบ้า
ตัวบ้านวะ บ้านกลางอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มีเพื่อนตัวไหน
เฮ้ยลูกกระสุนปืนกูเยอะนะ
เอ้ยกูไม่เก็บหรอกที่หายเดี๋ยวกูช่วยให้ เดี๋ยว กู ไงเอา
กูมีแต่ปืนระยะไกลนะไม่มีปืนชาร์จเลย
เออมาไหนเพื่อนเราวะ
กูว่า
ช่วยได้ อะไร เอ้ย เลย อีกวิ่งเนี่ยวะ ลากเพื่อน เฮ้ยเบอร์หนึ่งกูไม่ไหนวะ
ใต้มีกระสุนแดงไหมพี่ใต้
ไม่ใช่อะไร
มีมีมีกระสุนแดงไหมพี่ใต้
เนี่ยมันมันบอล
มีมีมีสุนแดงไหมขอสุนแดงหน่อยพี่ใต้ ใต้ครับ
โอ้
มีกระสุนแดงไหมพี่ใต้ขอขอกระสุนแดงหน่อย
ผมมีแต่ไอ้นี่มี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 แต่
โอ้นู่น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 
สองลูกเลยไม่มีเลยผมไอ้นี่
โอเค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 
ไอ้นี่
ข้างล่าง มันเยอะเนาะ
เกิด
เยอะไปหมด
เรื่องหาไม่เจอ ก็มา
โอ้ยลูกสอง โอ้ โหผมโดนลูกสอง โอ้ตายแล้ว
แล้ว
พี่ตายพี่ตายตรงตัวผมอ่ะมีกล่องชุบอยู่กล่องนึงอ่ะ พี่ตาย
ครับผม
ตรงศพผมไม่ไม่ไม่ต้องวิ่งไปตรงศพผมมีไอ้ที่ชุบบัตรชุบอยู่ใบหนึ่ง
ก็เอา
ตรงกล่องกล่องกล่องศพผมอะมีที่ชุบอยู่ อันนี้นี่เนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายหน้าซ้ายหน้าพี่ซ้ายหน้าเออนั่นเนี่ยตรงเนี้ยมีบัตรชุบอยู่ใบหนึ่งอยู่
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
เออไม่ต้องเรา
ก็กดใช้เลย
เหี้ยช้า ตาย
ไม่มี
รู้แล้ว
มีไหม
ไม่มีครับผม
โอเคโอเคเข้าวงเลยพี่เข้าวงเลยเข้าวงเลยตายนะ แดงเข้าวงเลยขอบคุณครับ
ใครโดนยิงยิงไม่เห็น
นะ เต็มเต็มแป๊บเต็มแป๊บเต็ม เต็มเต็ม เออ
วงแดงว่ะพี่
ใคร
วง ตายว่ะ ตายวงตาย
โอ้ไม่ทันว่ะวงแดงเกิน
วง
ผมลงครับ เย็นพวกเย็นด้วย เฮ้ยใครตายไปแล้วพวก
วง วงแรงชิบหายเลยพี่เอ้ย
ไม่มีเมื่อเมื่อกี้ผมเจอแบบจริงไม่มีเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยมีแต่รู้สึกพวกเจ็บ
มันน่าจะไอตัวที่ผมมันฆ่าผมแล้วมันเก็บเอาหรือเปล่าอ่ะ
เออใช่น่าจะเป็นไอ้เหี้ย
เพราะว่าผมซื้อมาอยู่อ่ะกล่องหนึ่งอ่ะ
กูเข้าวง
โอ้จะวิ่งทันไหมเนี่ยวงแรงชิบหายเลย
อยู่แรงวะ
พูดเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยตายตายแล้ว
ตัว แล้ว
<laughs> โอ้วงแรงเกิน
แรงจริงว่ะ ไอ้เหี้ยเราไปดูสู้หมูไม่ได้หรอ
ไม่ทันว่ะกูก็ไม่ทัน
เอ้ย
เกินอ่ะ เรียบร้อย หมดที่ โอ้
ไม่ถึงโอ้ไม่ถึงเลย ยอมไหม
บอกแรง
ยอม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 แรงเกินวง
หมดมันเลย หมดมัน